มาในช่วงนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับป่าไม้กันบ้างนะครับ ทางด้านของกรมป่าไม้ครับได้มีการตั้งเป้าถ่ายโอนภารกิจการควบคุมไฟป่าให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด แห่งนะครับ ภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมเร่งประชาสัมพันธ์เนี่ยให้กับประชาชนได้งดเผาป่าในพื้นที่ป่าเขตป่าสงวนแห่งชาติด้วยนะครับ นายสุรชัยอาจารบุญอธิบดีกรมป่าไม้ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าได้มีการประชุมขับเคลื่อนภารกิจงานควบคุมไฟป่าที่ถ่ายโอนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมได้รายงานความคืบหน้าปัจจุบันมีการถ่ายโอนภารกิจการควบคุมไฟป่าให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปแล้ว สองพันหกร้อยยี่สิบแปด แห่ง ได้ถ่ายโอนภารกิจแล้วเสร็จ สองพันหกร้อย แห่ง เหลืออีก ยี่สิบแปด แห่ง ซึ่งเรื่องของการจัดการไฟป่ากรมป่าไม้ก็ได้ดำเนินการวางแผนในเรื่องของการจัดการเชื้อเพลิงและหารือร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเกี่ยวกับการกำหนดหลักเกณฑ์การจัดสรรงบประมาณให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและการทำแผนที่แบบชี้เป้าแบบงบประมาณ รวมทั้งกรมป่าไม้ได้จัดทำแผนที่แสดงแนวเขตรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตป่าสงวนแห่งชาติขึ้นใหม่โดยใช้ข้อมูลแผนที่แสดงแนวเขตป่าสงวนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแผนที่แสดงแนวเขตความรับผิดชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ
ทั้งนี้ได้ทำความร่วมมือกับกรมประชาสัมพันธ์ในการรณรงค์ให้ประชาชนได้งดเผาป่าในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ อาทิชาวนาชาวไร่ ผู้ทำการเกษตรในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ให้งดการเผาทุกชนิด เพื่อป้องกันการเกิดไฟป่า โดยเฉพาะในช่วงมกราคมเมษายนของทุกปี อย่างไรก็ตามก็หวังว่าการดำเนินการดังกล่าวจะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และประชาชนเพื่อลดปัญหาไฟป่าที่อาจเกิดขึ้นค่ะ